ก็มาเจอกับแม่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบ จะมาสอนธูปเทียนปักกระทงนะคะ ดอกนี้เลยนะจ๊ะ ดอกอะไรเอ่ย เราไปดูคลิปกันดีกว่านะคะ
Can we be friends?
อุปกรณ์ของเราก็มีกระดาษสีสีต่างๆนะคะ ฟอราเทป ธูปเทียน ไม้เสียบลูกชิ้น เทปใส วงเวียนกรรไกร ไม้บรรทัดนะคะ เราไปดูวิธีทำกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเราก็นำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มา ติดกับ เทียนนะคะ ด้วยสกอตเทปใส ธูปด้วยนะคะ ติดกับสกอตเทปใส แล้วเราก็ จะไปทำดอกกันนะคะ เรากางวงเวียนนะคะ วัดให้ได้4 เซนนะคะ แล้วก็นำมา หมุนในกระดาษสีนะคะ ก็ตัดนะคะ ตัด ให้ เป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งดอกเราจะตัดวงกลม3วงนะคะ เอาสี เหลืองเป็น เกสรนะคะ เราจะพับ เป็น ครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็พับอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะตัด ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ตัดปลายมัน คลี่ออกมามันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ตัด เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง3กลีบนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำธูปกันก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ใช้สกอตเทป พัน ให้รอบนะคะ ต่อไปก็ใส่ อีกชั้นหนึ่ง ทำเหมือนเดิม เมื่อเราใส่ไปครบ3ชั้นแล้วนะคะ เราก็มาพันฟอรัเทป พันให้เหลือ ไม้เสียบลูกชิ้นไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วธูป ต่อไปเราก็มาทำเทียนกันนะคะ กระดาษก็ตัดเหมือนเดิมนะคะ ใช้3กลีบเหมือนกันนะคะ เอาสี ไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่วันนี้แม่เจี๊ยบเอาสีเหลืองกับสีแดงนะจ๊ะ ใส่เข้าไปนะจ๊ะ เราก็ ใช้สกอตเทปติดเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมด3ชั้นด้วยกันนะคะ ติดทั้งหมด3ชั้นนะคะ ใส่ครบ3ชั้นแล้วนะคะ เราก็พันด้วยฟอรัเทปเหมือนเดิมจ้า เรียบร้อยแล้วเราก็มา จัด กลีบให้มัน สวยงามนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ ธูปเทียนปักกระทงของเรานะคะ ดอกบานชื่นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่เจี๊ยบด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่เจี๊ยบนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ